สวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านยามค่ำๆนะครับมื้อนี้วันอังคารวันอังคารที่อีหยังล่ะลืมมื้อลืมเว็นแล้วล่ะ <laughs> 20 29นี่เท่าไหร่ครับผม พอดีนัดส่งบักรีเทิร์นนะครับรีเทิร์นเหตุผลที่ซื้อรีเทิร์นนี่นะครับ เหตุผลเพิ่งกลับมานะครับเนี่ยเหตุผลที่ซื้อรีเทิร์นนี่คือผมย้อนสายนะครับย้อนเฮ็ดเป็นสายบัง เอาน้องหวานเจี๊ยบนะครับน้องสาวหวานเจี๊ยบพ่อแม่เดียวกันนี่ครับซึ่งกับเซเว่นนะครับออกมาเป็นรีเทิร์นลองเบิ่งว่ามันเล่นได้บ่เล่นได้นะครับเฮ็ดไว้สองตัว ตัวนี้ก็เลยไปฝึกเป็นไวครับนกตัวนี้เป็นไวเป็นเร็วอายุหน่อยแต่เป็นเร็วนะครับไปนำทางนี่เหียกไปนำทางนะครับ นกใหม่ๆบาดนี้นัดเพิ่นไว้มื้ออื่นนะครับ วันพุธนัดวันพุธส่งวันพุธบาดนี้ลุงเบิ่มเล่าสิได้ไปงานนะครับ เพิ่นสิได้ไปงาน ลุงเบิ่มเลยขอมาเอาไปก่อนนำมื้อนี้ครับสิเอาไปนอนอยู่คูเมืองนะครับมื้ออื่นจังสิไปส่งโนนสูงนะครับให้อาจารย์เจมส์นะครับ เอาบ่รอช้าครับผม เราโทรมาแล้วว่าหันสิได้จับลงเลยเหรอคือ โอ้ยเนาะปกตินกใหม่ๆผมบ่อยากให้นอนคืนนะผมเพราะว่ามันนกกะเฮ็ดจั่งใดได้เนาะมันก็จังว่าล่ะรีเทิร์นลูกมาอ้วนบักคักผมไปต่อผึ้งมานะครับ ต่อผึ้งมาพอผมลากคำทุกมือเลยเพราะว่า ที่แรกผมว่าสิเอาไว้เล่นเองนะครับบักรีเทิร์นเนี่ยว่าสิเอาไว้เล่นเองว่าจะไปงานแข่งชุมพวงนะครับรีเทิร์นนะครับห่วงขาบอลท้องผมบ่ได้ซีเรียสเรื่องห่วงขานะครับ เพราะว่านกเฮ็ดไว้เล่นเองผมนี่จับเอียงได้ผมสิใส่เลยรีเทิร์นบักละเข้าไป โอ้ยเนาะว่าได้เก็บไว้เล่นเองก็บ่ได้เล่นตั้งใจว่าสิเอาไว้เล่นคักๆนี่นะนกตัวนี้ <laughs> ว่าจะไปงานชุมพวงครับ ว่าจะไปงานชุมพวงมื้อนั้นอาจารย์เจียมเพิ่นทักมา ผมบันไดนกพอดีพอดีครับ ผมไปต่อผมก็ได้นกพอดี ผมว่ามันทีมงานว่าแม่นอาจารย์ตู้นะครับ ทักมาเบิ่งพอพลาดผิดนี่ครับแทนที่สิตอบเพิ่นส่งคลิปไปให้เราเลยนะครับส่งคลิปที่ได้นกนี่ไปให้เราเลยเอาพอกันผมได้แล้วซะนี่ละตัวนี้ละสิไปงานชุมพวงน้ำหมู่เพิ่นว่าสองตีนจุ่มเรียบร้อยลงยากลงซ่าหลายเสร็จนกไม่บ่ เดี๋ยวตอนนี้เราไปแข่งงานปัดไทยงานชุมพวงน้ำมู เอามาลูก เอาแล้ว เอาแล้ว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 รีเทิร์นแล้ว เร็ว รีเทิร์นมันสัมมูตัวบันได ใส่ซื้อยังดี ใส่สี เอาเข้าไป อาปากงับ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 แล้วกูงับ เรียบร้อย งับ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  งับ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  อย่างน้อยก็รู้ว่ามันเป็นนกเถือก โอเค แต้มที่หนึ่งมาแล้วครับ เซเว่น น้องหวานเจี๊ยบ บัดนี้อาจารย์ ผู้ ส่งให้มันผิดคนบัดนี้เรื่องของเรื่องมันน่ะ เราโทรมาหานกพอดี บัดนี้สิปฏิเสธแล้วว่าบ่มีมันก็เป็นไปได้บ่ล่ะบัดนี้ <laughs> มันไปส่งให้เพิ่นเบิ่งพอดีนะครับ มื้อนี้ก็เอาออกไปนะครับเอาออกไปพร้อมกับ พริกสดนะครับ ผลปรากฏว่า รีเทิร์นเป็นตัวดึงครับ พริกสดเป็นตัวเอานะครับ เซ็ตพริกสดซ้ำนะครับเป็นแต่ละตัวรีเทิร์น <laughs> เหตุผลที่ซื้อรีเทิร์นก็จังว่าแหละครับมันเป็นนกย้อนสายนะครับผมสิเฮ็ดคลาสสิกแบบ ลีลาที่ เอานกป่าอย่างเดียวนะครับบ่สนลีลา แลนคู่ผลคู่อิหยังคู่ครับผมเอานิสัยดึงนกป่าอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยว ผมขอตัวไปส่งเพิ่นกันครับแล้วค่ำแล้วนะครับ เรากำลังสิออกมาฮอดแล้วครับผมสิได้แล่นไปลัดเพิ่นอยู่ปากทางบ้านสนามครับผมคลิปนี้เดี๋ยวลากันไปส่ำนี้ครับเดี๋ยวมีคลิปบักรีเทิร์นให้เบิ่งครับ วันที่18นะครับวันที่18ผู้ใดว่างครับพ้อกันอยู่ งานชุมพวงนะครับ รวมพลอยู่ห้วยบงนะครับ ผมก็บ่รู้ว่าสิเอาตัวใดไปเฮือนครับพริกหวานกับข้าวเซิง ขันเทพกับข้าวผสมนะครับ เราพริกหวานกับขันเทพบ่โลนขน บ่รู้ว่าสิเฮ็ดจังไดคือกัน ผมก็สิ ฝึกนกผมอยู่นำมื้อนี้แหละครับไปก็อาจสิเอาบักไอ้ลูกเซเว่นอีกตัวนึงนะครับไป ก็สิเอาน้องบักรีเทิร์นนี่ล่ะไปอาจสิเอาน้องรีเทิร์นไป เพราะว่าผมเอาลงดินอยู่เฮียนจนเป็นแล้วครับ แล้วก็ คันบ่ซั่นก็สิเอานกพะเนียดเท่านั้นครับไปเรียน <laughs> เดี๋ยวว่าคลิปรีเทิร์นให้เบิ่งครับคลิปนี้ลากันไปส่ำนี้ครับอาจารย์ทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สองตีนจุ่ม เรียบร้อยลงยากลงซ่าหลาย เสียบนกไม่บ่ เดี๋ยวตอนนี้เราไปแข่งงานปัดไทยงานชุมพวงน้ำหมู เอามาลูก เอาละ เอาละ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 รีเทิร์นเร็ว เร็ว รีเทิร์นมันสั่มงูตัวบัดนี้ ได้สียังดี ได้สี เอาเข้าไป อ้าปากงับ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 แล้วกูงับ เรียบร้อย งับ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  งับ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  แยกกันหน่อยก็รู้ว่าเป็นนกเถิก โอเค แต้มที่หนึ่งมาแล้วครับ เซเว่น น้องหวานเจี๊ยบ